คณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีประกอบพิธีเสี่ยงทายคัดเลือกคณะกรรมการชุดใหม่สมัยที่ 75 ที่ศาลาประทับชั่วคราวองค์เจ้าปู่ย่าสนามทุ่งศรีเมือง นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วย นางนงลักษณ์สุนหัวนายกเหล่ากาชาดจังหวัด พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 4 ท่าน นายพินโยศรีวิชยางกูลประธานคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีสมัยที่ 74 และผู้อาวุโสผู้นำองค์กรชาวจีน อดีตประธานศาลเจ้าปู่ย่า คณะกรรมการทุกสมัยและผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีเสี่ยงทายในการคัดเลือกคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าสมัยที่ 75 สำหรับคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีสมัยที่ 75 ทั้ง 34 รายชื่อ ประกอบไปด้วยร้านกิมตงสมาคมฮักก้านะครับ ร้านไทยพัฒน์ชมรมตระกูลลิ้ม ร้านลีกวงสมัยที่ 65 คุณทรงศักดิ์ตอศรีวงศ์บ้านสำลีเงิน ร้านเรืองมงคลเภสัชร้านเอี่ยมหัวเจอนี่ทิเกต อุดรสิริไพบูลย์ร้านตังปัก คุณสุรณีลือชัยประสิทธิ์ ห้างหุ้นส่วนจำกัดนิวธงชัยค้าไม้ คุณนันทวัฒน์ศักกุลพัฒน์ร้านกอเจริญวัสดุ ร้านโปรอิมเมจร้านอยู่เส้งเฮงสาย 3 บริษัทอุดรเอ็กดูเคชั่น โกดัง 44 สาย 5 ร้านบุญดี คุณสิทธิกรกาญจนะวรวงศ์โรงกึงสออุดรรวมช่าง คุณวิทูลไหลมนูสาย 3 ร้านชูก้ารูม ราชาบะหมี่กวางตุ้ง บริษัทสแตนดาร์ดพลัสเซอร์วิสร้านอาหารประสบโชค ร้านอุดรโชคเจริญสตรีท ร้านอัครพัฒน์อุตสาหกรรมไม้สาย 4 บริษัท SMC Group 2022 ร้าน RJ8 Coffee ร้านชนบุรี ร้านเล่าจือหวยสมัยที่ 63 คุณนิพาพรเพิ่มวณิชกุลสาย 5 ห้างหุ้นส่วนจำกัดอุดรจรัสแสงกุดจับ ร้านอุดรชอชัยสมัยที่ 70 ร้านสตาร์ออโต้ดีเทลลิ่งสาย 4 และร้านเฟิร์สถนนโพสี